จักกวัตติสูตร ความเสื่อมแห่งอายุวรรณะเป็นต้น ภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้น ท้าวเธอ โปรดให้ประชุมอมาตย์ ราชบริพาร โหราจารย์ มหาอมาตย์ นายกองช้าง นายกองม้า คนเฝ้าประตู และองคมนตรี แล้วตรัสถาม จักกวัตติวัตรอันประเสริฐ เขาเหล่านั้นอันท้าวเธอตรัสถาม จักกวัตติวัตรอันประเสริฐแล้ว จึงกราบทูลถวายท้าวเธอ ท้าวเธอได้ฟังคำทูลตอบของพวกเขาแล้ว จึงทรงจัดการรักษาป้องกันและคุ้มครองอันชอบธรรม แต่ไม่ได้พระราชทานทรัพย์ให้แก่คนไม่มีทรัพย์ เมื่อไม่พระราชทานทรัพย์ให้แก่คนที่ไม่มีทรัพย์ ความขัดสนจึงได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อความขัดสนถึงความแพร่หลาย บุรุษคนหนึ่งจึงขโมยทรัพย์ของคนอื่นไป เขาช่วยกันจับบุรุษนั้นได้แล้ว นำไปมอบแก่ท้าวเธอว่า พระพุทธเจ้าข้า บุรุษคนนี้ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไป ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขาพากันกราบทูลอย่างนี้แล้ว ท้าวเธอจึงตรัสคำนี้กับบุรุษผู้นั้นว่า พ่อบุรุษได้ยินว่าเธอขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปจริงหรือ บุรุษนั้นทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ท้าวเธอตรัสถามว่า เพราะเหตุไร บุรุษทูลว่า เพราะข้าพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรจะเลี้ยงชีพ ภิกษุทั้งหลายลำดับนั้น ท้าวเธอจึงพระราชทานทรัพย์ให้แก่เขา แล้วรับสั่งว่า พ่อบุรุษเธอจงเลี้ยงชีพ จงเลี้ยงมารดา บิดา จงเลี้ยงบุตรภรรยา จงประกอบการงานทั้งหลาย จงตั้งทักษิณาที่มีผลในเบื้องบน อันเกื้อกูลแก่สวรรค์ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ ในสมณพราหมณ์ทั้งหลายด้วยทรัพย์นี้เถิด ภิกษุทั้งหลาย เขาได้สนองพระราชดำรัสของท้าวเธอแล้ว ภิกษุทั้งหลาย แม้บุรุษอีกคนหนึ่งก็ได้ขโมยทรัพย์ของคนอื่นไป เขาช่วยกันจับบุรุษนั้นได้แล้ว นำไปมอบแก่ท้าวเธอว่า พระพุทธเจ้าข้า บุรุษผู้นี้ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไป ภิกษุทั้งหลายเมื่อเขาพากันกราบทูลอย่างนี้แล้ว ท้าวเธอจึงตรัสคำนี้กับบุรุษผู้นั้นว่า พ่อบุรุษได้ยินว่าเธอขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปจริงหรือ บุรุษนั้นทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ท้าวเธอตรัสถามว่า เพราะเหตุไร บุรุษนั้นทูลว่า เพราะข้าพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรจะเลี้ยงชีพ ภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้น ท้าวเธอจึงพระราชทานทรัพย์ให้แก่เขา แล้วรับสั่งว่า พ่อบุรุษ เธอจงเลี้ยงชีพ จงเลี้ยงมารดา บิดา จงเลี้ยงบุตรภรรยา จงประกอบการงานทั้งหลาย จงตั้งทักษิณาที่มีผลในเบื้องบน อันเกื้อกูลแก่สวรรค์ มีสุขเป็นผล เป็นไปเพื่อสวรรค์ ในสมณพราหมณ์ทั้งหลาย ด้วยทรัพย์นี้เถิด ภิกษุทั้งหลายเขาได้สนองพระราชดำรัสของท้าวเธอแล้ว ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายได้ฟังมาว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ได้ยินว่า คนขโมยทรัพย์ของคนอื่นไป พระเจ้าแผ่นดินยังทรงพระราชทานทรัพย์ให้อีก พวกเขาได้ฟังแล้วจึงพากันคิดเห็นอย่างนี้ว่า อย่ากันนั้นเลย พวกเราก็ควรขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้น บุรุษคนหนึ่งขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไป เขาช่วยกันจับบุรุษนั้นได้แล้ว นำไปมอบแก่ท้าวเธอว่า พระพุทธเจ้าข้า บุรุษผู้นี้ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไป ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขาพากันกราบทูลอย่างนี้แล้ว ท้าวเธอจึงตรัสคำนี้กับบุรุษผู้นั้นว่า พ่อบุรุษได้ยินว่าเธอขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปจริงหรือ บุรุษนั้นทูลว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ท้าวเธอตรัสถามว่า เพราะเหตุไร บุรุษนั้นทูลว่า เพราะข้าพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรจะเลี้ยงชีพ ภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้น ท้าวเธอจึงดำริอย่างนี้ว่า ถ้าเราจักให้ทรัพย์แก่คนที่ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นเรื่อยไป อาทินนาทานนี้จักเจริญทวีขึ้นด้วยประการอย่างนี้ อย่ากันนั้นเลย เราจะให้คุมตัวบุรุษผู้นี้อย่างแข็งแรง จะทำการตัดต้นตอ ตัดศีรษะของบุรุษนั้นเสีย ภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้นท้าวเธอทรงสั่งกำชับ ราชบุรุษทั้งหลายว่า แน่พนาย ถ้าเช่นนั้น ท่านจงเอาเชือกเหนียวเหนียวมัดมือไพร่หลังบุรุษนั้นให้แน่น เอามีดโกนโกนศีรษะให้โล้น แล้วพาตระเวนตามถนน ตามตรอกพร้อมกับบันเดาะเสียงกร้าว ออกทางประตูด้านทักษิณ จงคุมตัวอย่างแข็งแรง ทำการตัดต้นตอ ตัดศีรษะบุรุษนั้น นอกพระนครทิศทักษิณ ราชบุรุษทั้งหลายรับพระราชดำรัสของท้าวเธอแล้ว จึงเอาเชือกเหนียวมัดมือไพร่หลังบุรุษนั้นจนแน่น เอามีดโกนโกนศีรษะให้โล้น แล้วพาตระเวนตามถนน ตามตรอกพร้อมกับบันเดาะเสียงกร้าว ออกทางประตู ด้านทิศทักษิณ คุมตัวอย่างแข็งแรง ทำการตัดต้นตอ ตัดศีรษะบุรุษนั้น นอกพระนครทิศทักษิณแล้ว ภิกษุทั้งหลาย มนุษย์ทั้งหลายได้ฟังว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ได้ยินว่า พระเจ้าแผ่นดินทรงให้คุมตัวบุคคล ผู้ขโมย เอาทรัพย์ของคนอื่น อย่างแข็งแรง ทำการตัดต้นตอ ตัดศีรษะพวกเขาเสีย ครั้นได้ฟังแล้ว พวกเขาจึงมีความคิดเห็นอย่างนี้ว่า อย่ากระนั้นเลย แม้พวกเราควรให้ช่างทำศัตราชนิดที่คม แล้วคุมตัวคนซึ่งพวกเราขโมยเอาทรัพย์ไว้อย่างแข็งแรง จักทำการตัดต้นตอ ตัดศีรษะพวกมันเสีย พวกเขาจึงให้ช่างทำศัตราอย่างคม แล้วจึงเริ่มทำการปล้นบ้านบ้าง ปล้นนิคมบ้าง ปล้นพระนครบ้าง ปล้นตามถนนหนทางบ้าง คุมตัวคนที่พวกเขาขโมยเอาทรัพย์ไว้อย่างแข็งแรง ทำการตัดต้นตอ ตัดศีรษะ บุคคลเหล่านั้นเสีย ภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการดังพรรณนามานี้ เมื่อพระราชาไม่พระราชทานทรัพย์ให้แก่คนที่ไม่มีทรัพย์ ความขัดสนก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อความขัดสนถึงความแพร่หลาย อาทินนาทานก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่ออาทินนาทานถึงความแพร่หลาย ศาตราก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อสัตราถึงความแพร่หลาย ปาณาติบาตก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อปาณาติบาตถึงความแพร่หลาย มุสาวาทก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อมุสาวาทถึงความแพร่หลาย อายุของสัตว์เหล่านั้นก็เสื่อมถอย วรรณะก็เสื่อมถอย เมื่อพวกเขาเสื่อมถอยจากอายุบ้าง เสื่อมถอยจากวรรณะบ้าง บุตรของมนุษย์ที่มีอายุ แปดหมื่น ปี ก็มีอายุถอยลงเหลือ สี่หมื่น ปี ภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์มีอายุ สี่หมื่น ปี บุรุษคนหนึ่ง ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไป เขาช่วยกันจับบุรุษนั้นได้แล้ว นำไปมอบแก่พระราชา ผู้กษัตริย์ ซึ่งได้มูลธาภิเษกว่า พระพุทธเจ้าข้า บุรุษผู้นี้ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไป ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเขาพากันกราบทูลอย่างนี้แล้ว ท้าวเธอจึงตรัสคำนี้กับบุรุษนั้นว่า พ่อบุรุษได้ยินว่าเธอขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปจริงหรือ บุรุษนั้นได้กราบทูลคำเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าไม่จริงเลย พระพุทธเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการดังพรรณนามานี้ เมื่อพระราชาไม่พระราชทานทรัพย์ให้แก่คนที่ไม่มีทรัพย์ ความขัดสนก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อความขัดสนถึงความแพร่หลาย อทินนาทานก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่ออทินนาทานถึงความแพร่หลาย สาตาก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อสัตราถึงความแพร่หลาย ปาณาติบาตก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อปาณาติบาตถึงความแพร่หลาย มุสาวาทก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อมุสาวาทถึงความแพร่หลาย อายุของสัตว์เหล่านั้นก็เสื่อมถอย วรรณะก็เสื่อมถอย เมื่อพวกเขาเสื่อมถอยจากอายุบ้าง เสื่อมถอยจากวรรณะบ้าง บุตรของมนุษย์ที่มีอายุ สี่หมื่น ปี ก็มีอายุถอยลงเหลือ สองหมื่น ปี ภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์มีอายุ สองหมื่น ปี บุรุษคนหนึ่งขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไป บุรุษอีกคนหนึ่งจึงกราบทูลแก่พระราชาผู้เป็นกษัตริย์ ซึ่งได้มูรธาภิเษกว่า พระพุทธเจ้าข้า บุรุษชื่อนี้ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไป ชื่อว่าได้ทำปิสุนาวาจา การส่อเสียด ภิกษุทั้งหลายด้วยประการดังพรรณนามานี้ เมื่อพระราชาไม่พระราชทานทรัพย์ให้แก่คนที่ไม่มีทรัพย์ ความขัดสนก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อความขัดสนถึงความแพร่หลาย อทินนาทานก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่ออทินนาทานถึงความแพร่หลาย สาตราก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อสัตราถึงความแพร่หลาย ปาณาติบาต ก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อปาณาติบาตถึงความแพร่หลาย มุสาวาทก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อมุสาวาทถึงความแพร่หลาย ปิสุนาวาจา การส่อเสียด ก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อปิสุนาวาจาถึงความแพร่หลาย อายุของสัตว์เหล่านั้นก็เสื่อมถอย วรรณะก็เสื่อมถอย เมื่อพวกเขาเสื่อมถอยจากอายุบ้าง เสื่อมถอยจากวรรณะบ้าง บุตรของมนุษย์ที่มีอายุสองหมื่นปี ก็มีอายุถอยลงเหลือหนึ่งหมื่นปี ภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์มีอายุหนึ่งหมื่นปี สัตว์บางพวกมีวรรณะดี สัตว์บางพวกมีวรรณะไม่ดี ในสัตว์ทั้งสองพวกนั้น สัตว์พวกที่มีวรรณะไม่ดี ก็เพ่งเล็งสัตว์พวกที่มีวรรณะดี ถึงความประพฤติล่วงในภรรยาของคนอื่น ภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการดังพรรณนามานี้ เมื่อพระราชาไม่พระราชทานทรัพย์ให้แก่คนที่ไม่มีทรัพย์ ความขัดสนก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อความขัดสนถึงความแพร่หลาย อาทินนาทานก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่ออาทินนาทานถึงความแพร่หลาย ศาตราก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อศาตราถึงความแพร่หลาย ปาณาติบาตก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อปาณาติบาตถึงความแพร่หลาย มุสาวาท ก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อมุสาวาทถึงความแพร่หลาย ปิสุนาวาจา การส่อเสียด ก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อปิสุนาวาจาถึงความแพร่หลาย กาเมสุมิจฉาจารก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อกาเมสุมิจฉาจารถึงความแพร่หลาย อายุของสัตว์เหล่านั้นก็เสื่อมถอย วรรณะก็เสื่อมถอย เมื่อพวกเขาเสื่อมถอยจากอายุบ้าง เสื่อมถอยจากวรรณะบ้าง บุตรของมนุษย์ที่มีอายุหนึ่งหมื่นปี ก็มีอายุถอยลงเหลือ ห้าพันปี ภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์มีอายุ ห้าพันปี ธรรมสองประการ คือผรุสวาจา การพูดคำหยาบ และสัมผัปปราปะ การพูดเพ้อเจ้อ ก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อธรรมสองประการถึงความแพร่หลาย อายุของสัตว์เหล่านั้นก็เสื่อมถอย วรรณะก็เสื่อมถอย เมื่อพวกเขาเสื่อมถอยจากอายุบ้าง เสื่อมถอยจากวรรณะบ้าง บุตรของมนุษย์ที่มีอายุ ห้าพันปี บางพวกมีอายุถอยลง สองพันห้าร้อย ปี บางพวกมีอายุถอยลง สองพัน ปี ภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์มีอายุ สองพันห้าร้อย ปี อภิชฌา ความเพ่งเล็งอยากได้ของเขา และพยาบาท ความคิดร้าย ก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่ออภิชฌาและพยาบาทถึงความแพร่หลาย อายุของสัตว์เหล่านั้นก็เสื่อมถอย วรรณะก็เสื่อมถอย เมื่อพวกเขาเสื่อมถอยจากอายุบ้าง เสื่อมถอยจากวรรณะบ้าง บุตรของมนุษย์ที่มีอายุ สองพันห้าร้อย ปี ก็มีอายุถอยลงเหลือ หนึ่งพัน ปี ภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์มีอายุ หนึ่งพัน ปี มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อมิจฉาทิฏฐิถึงความแพร่หลาย อายุของสัตว์เหล่านั้นก็เสื่อมถอย วรรณะก็เสื่อมถอย เมื่อพวกเขาเสื่อมถอยจากอายุบ้าง เสื่อมถอยจากวรรณะบ้าง บุตรของมนุษย์ที่มีอายุ หนึ่งพัน ปี ก็มีอายุถอยลงเหลือ ห้าร้อย ปี ภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์มีอายุห้าร้อยปี ธรรมสามประการคือ อธรรมราคะ วิสมโลภะ มิจฉาธรรม ก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อธรรมสามประการ ถึงความแพร่หลาย อายุของสัตว์เหล่านั้นก็เสื่อมถอยวรรณะก็เสื่อมถอย เมื่อพวกเขาเสื่อมถอยจากอายุบ้าง เสื่อมถอยจากวรรณะบ้าง บุตรของมนุษย์ที่มีอายุห้าร้อยปี บางพวกมีอายุถอยลงเหลือสองร้อยห้าสิบปี บางพวกมีอายุถอยลงเหลือสองร้อยปี ภิกษุทั้งหลาย ในเมื่อมนุษย์มีอายุสองร้อยห้าสิบปี ธรรมเหล่านี้คือความไม่ปฏิบัติชอบในมารดา ความไม่ปฏิบัติชอบในบิดา ความไม่ปฏิบัติชอบในสมณะ ความไม่ปฏิบัติชอบในพราหมณ์ ความไม่ประพฤติอ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ในตระกูล ก็ได้ถึงความแพร่หลาย ภิกษุทั้งหลาย ด้วยประการดังพรรณนามานี้ เมื่อพระราชาไม่พระราชทานทรัพย์ให้แก่คนที่ไม่มีทรัพย์ ความขัดสนก็ได้ถึงความแพร่หลาย ความขัดสนถึงความแพร่หลาย อาทินนาทานก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่ออาทินนาทานถึงความแพร่หลาย สัตราก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อสัตราถึงความแพร่หลาย ปาณาติบาตก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อปาณาติบาตถึงความแพร่หลาย มุสาวาทก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อมุสาวาทถึงความแพร่หลาย ปิสุนาวาจาก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อปิสุนาวาจาถึงความแพร่หลาย กาเมสุมิจฉาจารก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อกาเมสุมิจฉาจารถึงความแพร่หลาย ธรรมสองประการคือผรุสวาจา และสัมผัปปราปะ ก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อธรรมสองประการถึงความแพร่หลาย อภิชฌาและพยาบาท ก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่ออภิชฌาและพยาบาทถึงความแพร่หลาย มิจฉาทิฏฐิก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อมิจฉาทิฏฐิถึงความแพร่หลาย ธรรมสามประการคือ อธรรมราคะ วิสมะโลภะ มิจฉาธรรม ก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อธรรมสามประการถึงความแพร่หลาย ธรรมเหล่านี้คือ ความไม่ปฏิบัติชอบในมารดา ความไม่ปฏิบัติชอบในบิดา ความไม่ปฏิบัติชอบในสมณะ ความไม่ปฏิบัติชอบในพราหมณ์ ความไม่ประพฤติอ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ในตระกูล ก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อธรรมเหล่านี้ถึงความแพร่หลาย อายุของสัตว์เหล่านั้นก็เสื่อมถอย วรรณะก็เสื่อมถอย เมื่อสัตว์เหล่านั้นเสื่อมถอยจากอายุบ้าง เสื่อมถอยจากวรรณะบ้าง บุตรของมนุษย์ที่มีอายุ สองร้อยห้าสิบ ปี ก็มีอายุถอยลงเหลือ หนึ่งร้อย ปี
พระไตรปิฎกสยามรัฐ ฉบับภาษาไทย เล่มที่สิบเอ็ด ทีฆนิกาย ปาติกวรรค ข้อที่ สามสิบเก้า ถึง สี่สิบห้า หน้าที่ หกสิบสี่ ถึง เจ็ดสิบ